สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก้อยนัตตี้ดรีมค่ะ
ก้อย นัตตี้ดรีมค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กับ Khunnai
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องควรจะเป็นเรื่องปกติในสังคม
ปกติ
เออเพราะว่าก็รู้สึกว่าเพศหญิงเพศชายเรามีสิทธิ์ที่จะชอบหรือมีสิทธิ์ที่แสดงออกทางความรักโดยที่มันไม่ได้เป็นการแบบตั้งบนพื้นฐานที่ไม่ได้เป็นละเมิดสิทธิ์เขาอะไรเงี้ยแล้วว่าการที่เราแสดงออกอะไม่ว่าหญิงหรือชายไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ
ถ้าเรา base on อยู่กับความการให้เกียรติซึ่งกันและกันอะใครจะเป็นคนเริ่มก่อนก็ไม่ได้ matter แล้วสำหรับพวกเรา
อืม
ดรีมก่อนย้อนไปนี่ดูจะเป็นคนแรกที่ดูจะมีครอบครัวก่อนคนอื่น
ใช่ ตอนปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่อะดีมแต่งงานคนแรกแน่นอนของกลุ่ม
แต่แต่ก่อนอะคือ
อืมอืม
มองแผนวางแผนแบบว่ากำหนดเลยว่าเราอยากแต่งงานภายในแบบยี่สิบแปด
ต้อง
ยี่สิบเก้าแบบไม่เกินนี้ห้ามเกินเด็ดขาดเพราะเราอยากมีลูกเร็ว
เออ
แล้วตอนนี้ยี่ยี่แปดแล้วเป็นยังไง
เรา ยี่สิบเจ็ดอยู่ยังยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดแล้วเป็น
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดอยู่คือจริงๆเราต้องแต่งแล้วตอนนี้สมมติว่าปีหน้าอย่างงี้ไม่เกิน
อย่า ตอนนี้เลื่อนแล้วมึงเลื่อน
ยี่สิบแปดใช่จะต้องมีลูกแบบยี่สิบเก้าเท่านั้นอยากมีแบบตอนสาวๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือไม่เป็นไรไม่คาดหวัง
อืม ถามล่าสุดบอกสามสิบสามนะบอกไม่คาดหวังอะสามสิบสามนะ
ไม่หมายถึงว่าเออก็คือรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้นึกออกปะเราก็อยากจะไม่อยากมีลูกแก่มากรู้สึกว่าใช่
ถ้าเป็นไปได้ ตอนอายุมาก เดี๋ยวไม่แข็งแรง
เป็นคนที่ชอบแบบเออชอบเด็กแล้วอยากมีลูกเร็ว
การมีลูกก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเออเรารู้สึกว่า
อืม
ดียังไง
มันทำให้ด้วยความที่เลี้ยงหมาเว้ยตอนเนี้ยแล้วการที่เราได้ได้เลี้ยงหมาเรารู้สึกว่าการมีใครสักคนที่ที่เรารักและห่วงใยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดโมเมนต์ต่างๆที่เรารู้สึกว่าการอยู่กันสองคนน่ะอาจจะไม่ได้เจอสิ่งนั้นแต่ก็ไม่รีบค่ะในเวลาที่เหมาะสม
อืม เออเหมือนกัน
ชอบทำงานเราเป็นคนชอบทำงานถึงมีลูกยังไงก็ทำงานแน่ๆก็คงมีนิดนึงอ่ะ
นี่ก็ไม่ ไม่คาดหวังเหมือนกัน คิดกำหนดอะไรบ้างบ้างไหมหรือไม่ไม่
ไม่ค่อยแต่ไม่ค่อยแต่เดี๋ยวจะไปฝากไข่
ถามเองละ อ่าเออ
อ่าคือกลัวว่าคือไม่รู้จะแต่งงานเมื่อไหร่แต่ว่าลูกเราต้องแข็งแรงใช่
ใช
ใช
ไหมนี่คือ attitude
่แล้วก็บอกกับเป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานหนักเลยรู้สึกว่าฝากไข่ไว้ก่อนอาจจะอาจจะ
่
work
จริง
นัตตี้นันทรัตน์ค่ะ
เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับเรา
อืม
เหมือนพอเห็นครอบครัวของหลายๆครอบครัวหรือเห็นครอบครัวตัวเองในในวันที่เราโตขึ้นอ่ะแล้วเรามองกลับไปมันคือแบบนี่คือครอบครัวที่พ่อแม่เราสร้างขึ้นอ่ะเขา shape เขาเขาเขานำมันมาแบบเนี้ยแต่ณวันหนึ่งที่เรากำลังจะสร้างครอบครัวของเราเองอ่ะเราคือเรากับแฟนของเราอ่ะคือผู้นำในการแบบเอ้ยเรากำลังจะทำให้ครอบครัวเราจะดีไซน์ให้ครอบครัวเราเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากว่าแบบครอบครัวที่เราเป็นคนสร้างมันกับมือเป็นคนที่แบบกำลังจะมีลูกหรือไม่มีก็ตามจะมีสัตว์หรือไม่มีก็ตามอะไรเงี้ยเฮ้ยเราจะเราจะทำให้ครอบครัวเราเป็นเป็นแบบไหนวะมันคือ
เออ
journey ใหม่ของกูมั้งที่แบบอุ้ยมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยครอบครัวเราจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
เนาะจริง อืม คือตอนแต่ก่อนนะต้องแบบเป็นคนแบบขนบธรรมเนียมต้องแต่งก่อนเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้กูรู้สึกว่าพอเราโตมาผ่านมาแบบยี่สิบเจ็ดปีเรารู้สึกว่าการการที่อยู่ก่อนแต่งมันก็มีข้อดีจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราจะไปใช้ชีวิตร่วมกับใครคนหนึ่งแบบ
แต่งก่อนเท่านั้น อืม
ตลอดชีวิตอะ
ชีวิตอืม
มันแบบว่ามันไม่ใช่แบบว่า
ไปกินข้าวไปดูหนังเราเราเรารู้ว่าทุกอย่างมันจะเป็นยังไงอะ
เออ เราไม่รู้ว่าเราเข้ากับเขาได้ทุกอย่างอะสำหรับสำหรับดรีมคือการ play safe ว่าแบบว่าเราก็จะได้รู้ว่าแบบเออเราต้องปรับตัวกันยังไงบ้างแล้วก็ระยะเวลาในการในการใช้ชีวิตร่วมกันอะมันก็จะแบบมีมีเยอะกว่าเราก็จะได้รู้เร็วด้วยว่าแบบโอ๊ยเราก็จะช่วยกันปรับเร็วขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าแต่งงานแล้วเพิ่งเริ่มอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า
อืมอืม อืม
ถ้าอยู่ก่อนแต่งได้ก็ก็คิดว่าน่าจะดีกว่า
แต่ก่อนอะเป็นเหมือนดรีมเลยคือว่าทุกอย่างจะต้องเป็นตามระบบธรรมเนียมเหมือนกันแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาจริงๆแล้วเรา
ขนบธรรมเนียมใช่
มันมีโอกาสบางบาง moment ที่เราได้ไปเที่ยวกับแฟนยาวๆหรืออะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เห็นว่าไอ้ช่วงเวลาเก้าวันที่เราต้องอยู่กับเขาทุกวันอะ
อืม อืม
เฮ้ยมันมันเห็นสิ่งที่เราไม่เราไม่สามารถเห็นได้ถ้าเราเช้าเย็นกลับอะ
ถูก
มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเก้าวันนั้นมันทำให้เราเห็นความเป็นเขามากขึ้นเขาก็เห็นความเป็นเรามากขึ้นเห็นข้อเสียของกันมากขึ้นแต่ว่าในในในช่วงเวลายาวๆที่ต้องอยู่ด้วยกันมันคือการ
ใช่
accept ความไม่ไม่พอใจความไม่
ใช่
perfect ของกันและกันแล้วเอ้ยในเมื่อเรายอมรับกันได้แล้วเราก็คุยกันจนมันแบบแก้ไขปัญหาไปด้วยกันได้นั่นคือชีวิตคู่ที่แท้จริงสำหรับสำหรับกูมั้ง
จริง
แต่สำหรับตัวก้อยก็รู้สึกว่าตราบใดที่เราทำอะไรสักอย่างที่มันไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่น แล้วพ่อแม่ยอมรับเราได้
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ก่อนแต่งอยู่หลังแต่งมันเป็นเป็นเรื่องปกติ
ที่ว่ามันคือความสบายใจของคู่ของเราคู่ของ
ใช่คู่นั้น
ใช่
แต่ละคนสอง
คู่นั้นครอบครัวนั้น
แต่งก่อนที่จะเข้าไปอยู่เนี่ยก็ work ก็มีเยอะแยะไปแล้วแต่
ใช่ใช่ ไม่ไม่ใช่คำว่าผู้หญิงเอางี้ดีกว่ากูเคยคุยกับพ่อกูว่าคือเขาพูดว่าการมีลูกอ่ะมันคือมันคือการเติมเต็มความเป็นมนุษย์คนหนึ่งสำหรับเขาซึ่งกูได้ยินคำนี้แล้วกูรู้สึกว่าเอ้ยมันมันจริงมากเพราะว่าการมีลูกอ่ะมันคือวันที่เราต้องเสียสละความสุขของเราอ่ะเพื่อดูแลคนคนหนึ่งอ่ะมนุษย์คนหนึ่งที่มันจะเลิกเห็นแก่ตัวในบาง
อืม ใช่ อืม อืม
part อ่ะเพื่อต้องเอาความสุขส่วนตัวของเราไปดูแลคนอีกคนหนึ่งที่
อืม
เราไม่ได้อะไรกันมาก่อนนะแต่เขาเป็นลูกเราอ่ะความสุขของเรามันไม่ใช่แค่ความสุขของเราคนเดียวแล้วอ่ะมันคือการดูแลคนคนหนึ่งโดยไม่มีไม่มีเงื่อนไขอ่ะอันนั้นอันนั้นมากกว่ามั้งไม่ใช่เรื่องของเพศ
ใช่ ไม่ไม่ใช่อืม
เราว่าครอบครัวที่ที่เราอยากหมายถึงว่าตัวตัวเราเองอยากให้เป็นมันไม่ใช่แค่ว่าแม่อุ้มท้องมาพ่อไปทำงานแม่คือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะมีด้วยกันมันคือเราอยากเราอยากเลี้ยงคนคนนี้ขึ้นมาให้ดีด้วยกันมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าหญิงหรือชาย
อืม
ตอบแล้วจะดราม่าไหมแต่สำหรับกูกูว่ามันไม่ขัดคือคิดอย่างนี้มานานมากแล้วเลยเวลาเวลามีเรื่องการทำแท้งเรารู้สึกว่า ถ้าบังคับให้คนคนหนึ่ง ต้องมีลูกอะ ทั้งๆที่เขายังไม่พร้อมอะอันนั้นอะผิดศีลธรรมจิตใจไม่ได้อยากจะดูแลคนคนหนึ่งอะ เอาเขาออกมาแล้วก็ดูแลแบบสาดเสียเทเสียอันนั้นนะคือผิดศีลธรรมในความรู้สึกกู
เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมามากกว่านั้นมันไม่ใช่แค่ระดับบุคคล
ใช่
individual มันกลายเป็นระดับปัญหาสังคมมันเป็นอะไรที่ตามมาเยอะแยะมากกว่านั้นแต่ไม่ได้แปลว่า encourage การทำแท้งนะควรจะเข้าใจก่อนว่าผู้หญิงทุกคนไม่มีใครอยากนั่งทำแท้งเคยก้อยเคยได้ยินคนหนึ่งพูดว่า ถ้าสมมุติว่าทำทำให้ทำแท้งกลายเป็นเรื่องปกติอ้าวคนก็มีอะไรแล้วก็แท้งเฮ้ยใจเย็นแล้วว่าผู้หญิงทุกคนไม่ได้อยากมานั่งขูดมดลูก
เออจะเป็นไปได้ยังไง
so เรารู้สึกว่า มันไม่ควรมีทัศนคตินั้นเพราะไม่มีใครใครอยากมานั่งเจ็บ get ปะ
สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นคือ educate ว่าเราป้องกันตัวเองยังไงดูแลตัวเองยังไงให้มันไม่
ยังไง นั่นคือสิ่งที่ควรให้ให้ความรู้เขามากกว่า
ใช่แต่ถ้ามันเกิดพลาดขึ้นมาไม่ว่าจะโดนข่มขืนหรือว่าแบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็ควรจะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าเขาพร้อมที่จะดูแลชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
เราตั้งใจว่าเราจะจริงจังกับคนคนนี้ก็คุยได้
คือเรารู้สึกว่ามันไม่สามารถกำหนดได้ว่าเป็นช่วงไหนของความสัมพันธ์แต่ว่ามันมันจะรู้สึกเองว่าแบบ
เออ วัดใช้ความรู้สึกวัดปะ
มัน ใช้ความรู้สึกวัดว่าแบบมันมันสามารถพูดสิ่งนี้ได้แล้วหรือว่าเราแบบเราสบายใจที่จะพูดสิ่งนี้ได้แล้วมันแล้วแต่แล้วแต่
ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั้นด้วยว่าเขาทำให้เราอยากพูดเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าอันนี้เรา
เออ
encourage เรารู้สึกว่าการพูดเรื่องเออเซ็กส์กับแฟนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันควรจะเป็นเรื่องปกติ
ใช้ความรู้สึกวัดแล้วกันเนาะอย่าไปอย่าไปกำหนดช่วงเวลาเลยว่านานแค่ไหนวะ
อย่าไปวัดช่วงว่าว่าว่าเออว่าคุยได้แล้วเออก็ฝากเพจ Khunnai ด้วยนะคะไปกดไลค์กดแชร์เพจ Khunnai ด้วยนะคะ ดึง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 
อืมเพราะว่าจะเป็นสาระเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหมคะเป็นคอนเทนต์ของผู้หญิงก็นั่นแหละจะได้แบบเห็นมุมมองใดๆมาก
ฝากติดตาม
ใช่อาจจะมีคนเห็นไม่ตรงกับเราใดๆคอมเมนต์กันมาได้เลย discuss กันได้
ขึ้น ได้ วิธีการแชร์เนาะก็ฝากช่องก้อย นัตตี้ ดรีม นะคะใน YouTube แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook ค่ะก้อยเว้นวรรค นัตตี้เว้นวรรค ดรีม นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ
จ้าผลงานอื่นๆของพวกเราก็ติดตามได้ใน Instagram นะค
ไอจีด้วยค่ะ
ค่ะ
ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกัน